โอเคครับ ตรงนี้เลยก็ได้นะ โอเค ก็ <coughs> กลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็เมื่อกี้เซิร์ฟเวอร์หลุดนะครับ ก็กลับมาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เราต้องหาซิที่อยู่นิ่งๆก่อน นี่ อันนี้เข้าประตูได้เนาะ
ชอบดอกกุหลาบสีแดงเหรอคะ
โอเคครับ โอ้โห ประตู นี่ประตูล็อกแล้วเหรอ
ป้ามา คุณป้าบอกว่าฉันน่าจะลองเปิดร้านดอกไม้ดูอะ
โอ้โห
แล้วก็พอดีว่ามันมีห้องว่างแถวๆสุขุมวิทที่คุณแม่เปิดให้เช่าว่างอยู่ห้องนึง
เดี๋ยวผม ทับดะ อ้าว เฮ้ย
แต่ว่าคุณแม่บอกเหมือนกันนะว่าช่วงแรกๆ
ทำไมทับ ได้ไม่ได้อะ โอเคครับตายดีกว่านะ
ต้อง ป้ามาช่วยก่อน แล้วก็อาจจะให้คุณช่วยทำตลาดให้ด้วย
โอเค รีส รีสเปล่า
คุณว่าไงคะ
เฮ้ย ข้างหน้ามีหนาม
ก็แล้วแต่คุณแล้วกัน ผมไม่ติดอะไร
อ๋อ ไม่มีไฟฉายเลยอ่ะ มีแต่ท็อต สุ่มอีกรอบครับ แล้วก็คราวนี้จะเปลี่ยนเป็น รี เอ้ย ไม่ใช่ at the camp
ดาว
อ้าว เฮ้ย
เลือด
เฮ้ย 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 ใครมา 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 เมื่อกี้ใครมา เมื่อกี้ใครมา I see you ไปเลยเว้ย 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 ในเมื่อเขาไม่ยุ่งกับเราเราก็ เฮ้ย ในเมื่อเขาไม่ยุ่งกับเราเราก็อย่าไปยุ่งกับเขาครับ แถวนี้น่าจะมี airdrop นะ แต่ก็ไม่มี เวลากลางคืนอย่างเงี้ยครับ พี วี พี มันมากครับ สำหรับการ พี วี พี นะ ถ้าแป๊บนึง ทำไมรังสีมันเยอะ ทำไมกัมมันตรังสีมันเยอะ ทำไมกัมมันตรัง โอ้ พูดไม่รู้เรื่องเลย ทำไมมันเยอะอ่ะ มันเยอะผิดปกติ อ๋อ ตรงนี้เป็นสนามบินครับ airport airport ต้องมีของครับ <coughs> อุ้ยที่ซูมนะ เสร็จครับ เสร็จ เสร็จ ไปต่อครับ ใส่ครับ เดี๋ยวใส่ ใส่ เดี๋ยวไปดูดูดูก่อนนะครับ เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาใส่นะ อุ้ย อุ้ย แต่ละคน <coughs> พวกคุณทำอะไรกันไหนครับ เฮ้ย หนีครับหลบครับหลบครับหลบหลบเขาครับ นี่ครับ พี วี พี ตอนกลางคืนนี่เป็นอะไรที่มันมากครับสำหรับ การ พี วี พี นะครับ โอ้โหจะเช้าแล้วเอ้ยอ่ะขอขออุ้ยตกใจหมีหมีหมี ไม่มีครับ ต้องรีบครับ เราต้องขยับตลอดเวลานะ ไม่งั้นหมีจะกัดนะ นี่ครับโล่งครับ โล่งครับโล่งครับโล่งครับ โล่งครับ ใครก็ได้ยิงหน่อย ใครก็ได้ยิงหน่อย เฮ้ยโดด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  เฮ้ย โอเคครับ พี วี พี off เยี่ยม <laughs> นายช้าไปนิดนึงนะ
โอ้ยเด้อเกือบแล้ว
<laughs> ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้กิน ใส่ครับพี่ โอเค <laughs> เป็นอะไรที่สุดยอดมากนะ เมื่อกี้อึ่งเกือบ เมื่อกี้เกือบแล้วว่า จริงๆ เมื่อกี้โอ้โห ถ้าเมื่อกี้ไม่ ไม่ จะมาเอา เฮดช็อตนะก็ยิงได้แล้ว เฮ้ย อะไร กล่องปะเฮ้ย กล่องปะเฮ้ย เฮ้ย มีคนตาย เยี่ยมครับ เสร็จครับ เสร็จหมดครับ ในเมื่อมีคนตายแบบนี้นะ กระสุน กระสุน โอ้โห ผ้าครับ ผ้า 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 ฐานครับ ฐาน ฐาน อ่ะ เก็บ เก็บครับ เก็บ เก็บ สุดยอดครับ ของนี่ถือว่าเยอะนะ เยอะมากๆครับ หินเราก็ไม่รู้จะไปทำอะไรเยอะแยะนะครับ ก็ ขอท็อตมาสักหน่อยแล้วกันนะครับ รู้สึกว่าจะมีคนมาโดนหมีตายแถวนี้นะ โอเค รู้สึกว่าจะมีคนมาเก็บละ ของที่เขาเก็บไปก็น่าจะเป็นปืนอะนะครับ เพราะว่ามันเหลือแต่ไอ้พวกแร่แล้วอะ แสดงว่ามีคนมาเห็นก่อนเรา นะ สำหรับกระเป๋าอันนี้ เราก็จะทำลายมันครับ วิแป๊บนึง มันจะมีของที่เราต้องการ นี่ โลเกต ฟิลครับ น้ำมันเกรดต่ำ โอเค อันนี้มีแล้วอะ หมดละ ไม่มีอะไรละ อ่ะ ไปต่อ จริงๆ เนี่ย ยังเหลือไว้ให้เจ้าของเขาเก็บนะ เพราะว่าไอ้ที่เหลือไว้เนี่ย เหมาะเอาไว้ ไม่ใช่เหมาะ <laughs> เอาไว้สำหรับฟาร์มทางนั้นนะ อุ๊ย กองไม้ แป๊บหนึ่ง แฮชเชตครับ เอ้ย อะไรอ่ะ มันกระตุกอะไรตอนนี้ ง่าสิบ เอ้ย นี่มีโบนัสฟาร์ม <coughs> เซิร์ฟนี้นี่ เวลามีโบนัสฟาร์มนี่สามารถฟาร์มได้อย่างง่ายดายแถวนี้ก็อันตรายนะครับ สำหรับในเกม Rust นี่ แต่ละคนนี่เถื่อนกันจริงๆนะโอเค เราก็มีระเบิดนะครับ แต่ว่าเราจะยังไม่ใช้ตอนนี้นะ ว่าสามารถ warp small ได้หรือยัง โอเคครับ warp ได้แล้วนะครับ เอามา small red town ด้วยนะ อันนี้เป็นเซิร์ฟไทยนะครับ เฮ้ย เฮ้ย เข้ามาก่อน เข้ามาก่อน ใส่ก่อนได้เปรียบ ใส่ก่อนได้เปรียบ กด E กด E กด E รัวๆ เอ้ย โอ้โห กด E รัวๆ ยังไม่ทันไหนครับ Foundation พื้นมีแล้วอะ ไม่มีอะไรอะ ผมจะบอกแล้วให้ ของมัน drop ตอนเช้าอะ มันไม่ได้ drop ตอนเย็น แต่ที่มาหาเพราะว่ามันอาจจะมีเศษเหลือๆ อ่ะ
อ่ะใครจะเอาก็เอาไปนะอยากได้ก็เอาไปอ่ะนี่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 
อ๋อ โอ้ อ๋ออ๋ออ๋ออะไรอะ อะไรอะ ไม่อยากได้ อย่ามานำเสนอขายของ อย่ามาขายตรง แถวนี้ แถวนี้ไม่รับขายตรง รับขายเอียงกัน อ้าว ไม่ใช่ละ เฮ้ย ทำอะไรอะ <coughs> ทำอะไรอะ เฮ้ย มันบั๊กว่ะ เฮ้ย บั๊กไงอะ บั๊กไงเหรอ บั๊กไงเหรอ เฮ้ย โป๊เปล่าเนี่ย โป๊เปล่า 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 เอ้ย ไม่โป๊นี่หว่า เอ้ย มันทำได้ นะ เยี่ยมไปเลยครับ นี่ครับ เรา เออ มีคนมาสร้างบ้านแถวนี้ก็ดีนะ แต่ว่าเขาแถวนี้เขากันไม่ไว้ไม่ให้วางของนะครับ เอ้ย ตอนเช้าแล้วของ drop แล้วของเกิดแล้วของเกิดแล้ว นะ ตามที่เราคาดคิดไว้ครับ ตอนเช้าของเกิดนะ เนี่ย เกิดจริงด้วย เยี่ยม ตามที่คาดการณ์ อ้าว เดวิลติดไดเทพคิว โอ้ มันติดของมันเอง ลูกมันเยอะ เฮ้ย แป๊บนึง แป๊บนึง
มีใครอยู่บ้างสมอสมอ
เฮ้ยกล่อง กล่องอืม เสร็จครับ
เอฟ หก เอฟ หก เอฟ หก อยู่ไหน เอฟ หก
เอฟหกอะไร
เอฟหก
เอฟ หกอะไร
เอฟหก อยู่ไหน เอฟ หก
หัวมึงอะ เอฟหกอะ
F
ตอนนี้มีการด่ากันแล้วครับ เราหนีดีกว่านะ
เออเอาตายสุดเลยเหรอ
เฮ้ย ข้างบนมีของ โอ้โห มีทะลุแบบนี้ด้วยนะ โอ้โห
อะไร
ของนี่แบบ มีแบบ
พอดีว่าเรา
เออแบบมองทะลุ
เราคุยแล้วเราก็โดนยิงอีก มันเข้าบ้านเลยอ่ะ มันเป็นโปรมันเป็นโปรบินอ่ะ บินขึ้นบ้านเลยอ่ะ
โปบิน
กูไม่โดนอะทำไมที่นอนกูไม่โดนยิง
โปบิน โอ้โห
เออ
โปบินครับ โปบิน โปบินครับ โปบิน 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 ระวัง มันชอบวางหนาม ครับ เข้าใจครับ รู้สึกว่าบ้านเราจะโดนรีเซ็ตไปแล้วนะ สำหรับ บ้านเรา เฮ้ย มีหมีตาย มีหมีตาย เสร็จครับ เสร็จ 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 เฮ้ย หรือมันยังไม่ตาย เฮ้ย ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน ตายแล้วนี่หว่า โอ้ย เก้ามมพิสตัน ครับ โอเค you can now craft อ้าว รู้สึกว่าท็อตเราจะหมดแล้วนะ ไม่เป็นไรครับ เราทำใหม่ได้ บ้านร้างนี่มีของเกิดไหม ไม่มีใช่ไหม เฮ้ย แป๊บหนึ่ง ทำไมทางขึ้นบ้านมันดูลำบากนะ อ๋อ อาศัยอยู่บนหลังคาเนี่ย โอ้โห โอเค แถวนี้นี่อันตรายมากนะครับ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นอะไร เหมือนเห็นเหมือนคนนะ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นเหมือนคน อ๋อ สงสัยมันบั๊กแบบอย่างนี้นะครับ เขย่าหน้าจอ ใบคาบที่นอน อ่ะ อ้าว มีไปแล้วอ่ะ รู้สึกว่า ทำไมเซิร์ฟเขาไม่รีของอ่ะ ไม่รู้อ่ะ ไม่แน่ใจ บนภูเขาครับ โอเค โอ้โห ทำไมมีแต่คนสร้างบ้านสูงๆอ่ะ ผมว่าไม่ใช่สร้าง ไม่ใช่สร้างบ้านหรอก น่าจะเป็นโปรมากกว่านะครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นแอดมินเซิร์ฟเวอร์นะ แอดมินเซิร์ฟเวอร์ก็จะมีคุณสมบัติก็คือ ไม่มีวันตายครับ แล้วก็ เอ่อ เออ มีดิ มีเลือด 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 มีวันตายนะครับ แต่ว่าของนี่ อยากได้แล้วก็หยิบนะ ของไม่จำกัดนะ พูดง่ายๆนะ โอ้โห สูง สูง โดดลงไปนี่อาจจะขาหักนะ แล้วก็อาจจะเป็น เอ่อ เลือดออก ติดสถานะเลือดออก แล้วก็ <coughs> อาจจะต้องใช้ยา อุ๊ย เราเลือกทางถูกครับ ลงมาเราเจอกับที่ดอก ที่ดรอปของนะ <coughs> ไหลลงมาเรื่อยๆครับ รู้สึกว่าทางที่เราลงมาแต่ละทางนี่มันจะไม่ค่อยปลอดภัยนะ สไลด์ภูเขาลงมาทีอย่างเงี้ยนะ ไม่ปลอดภัยอ่ะ รู้สึกว่าแถว แถวนี้จะเริ่มมีคนรู้แล้วนะว่าตรงนี้มันมีที่แจกของนะครับ หรือว่าเป็นที่สปาวของนะ เฮ้ย แต่ก็ยังไม่มีคนเก็บนะครับ แล้วก็เก็บไป เฮ้ย นี่นี่นี่กล่อง กล่องไม้ กล่องไม้ กล่องไม้นี่ผมจะชอบนะ เพราะมันจะเป็นพวกกระสุน กล่องเหล็กมันจะพวกของที่มันไม่จำเป็นนะครับ พวกแบบแบนเดดเนี่ย เออ มันก็จำเป็นนะ บางทีมันก็ได้ของไม่ดีมา นะ แต่ว่ามันก็ค่อนข้างที่จะดีอ่ะโห ทำไมไม่มีเลยอ่ะ รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นบั๊กของเกมนะครับ กิจกรรมวอลแคน แป๊บนึงให้กล่องไม้มีของอะไรไหม มีแต่หิน เดี๋ยวแถวนี้น่าอยู่ดีนะ น่าสร้างบ้านนะครับ แต่ว่าไม่อะนะ กระสุนหมดอ่ะ เราถือขวานไว้ครับ เพราะว่าเราจะไปฟาร์มของ โอเค รู้สึกตอนนี้จะมีการด่ากันเกิดขึ้นอีกแล้วนะ เราก็ตัดต้นไม้ไป แล้วเราก็เดินไปที่สนามบิน สนามบิน มันเป็นสนามบินหรือมันเป็นโกดังเก็บของ แต่ลานมันกว้างมากนะ มันกว้างมาก แต่ใน map มันเขียน airport อะ airport ก็น่าจะเป็นสนามบิน แต่สนามบินไม่เห็นมีเครื่องบินเลยอะอ๋อ สงสัยเครื่องบินน่าจะไปแจกเอ่อพวก airdrop นะครับ รู้สึกตอนนี้เหล็กเราจะมีเยอะมาก โอเค เดี๋ยวเราสร้างบ้านดีกว่านะ เดี๋ยวเราสร้างบ้าน เอ่อ สร้างบ้านตรงนี้ดีกว่านะครับ เฮ้ย เกาะไม้ ไม้ ไม้เกิด ไม้ spawn ไม้ spawn โอเค สิบ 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 การฟาร์มไม้แบบนี้มันจะเร็วกว่านะครับ เร็วกว่าไปฟาร์มแบบ เอ่อ เอ้ย ใครเขาบ่นอะไรงำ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 เออ นี่สร้างบ้านตรงนี้ดีกว่านะครับ มุมสร้างบ้านดีนะ อย่างแรกเราก็ สิ่งที่เราจะสร้างบ้านแล้วก็สร้างกระต๊อบเล็กๆก่อนนะครับ รู้สึกเหมือนจะ จะมีคน เอ่อ ฉลาดนะครับ คือ คือจะมีคนมาวางหนามแล้วนะ เฮ้ย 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 นั่นไง ไอคน ไอคนนี้ ไอคนนี้รู้เรื่อง คนนี้รู้เรื่อง ทิ้งอะไร รู้ว่านายทิ้งอะไร นายทิ้งหิน อย่ามา อย่ามา อะไรบ่นอะไร โอ้ บ่นอะไรฟังไม่รู้เรื่องเลย <laughs> โอ้โห มาสร้างบ้านบ้านซ้อนบ้านนะเนี่ย วางแปลนบ้านบ้านซ้อนบ้าน เฮ้ยแป๊บหนึ่ง รู้สึกเหมือนจะมีเจ้าถิ่นมา แล้วหลบก่อน เจ้าถิ่นมา เจ้าถิ่นถือปืนแล้วครับ เจ้าถิ่นถือปืนแล้วครับ เจ้าถิ่นถือปืนเราถือเอ่อ อะไรดี เราถือกล่องยาครับ เจ้าถิ่นถือปืน ไล่เราเราถือกล่องยาครับ <laughs> เฮ้ย หนีดีกว่า เดี๋ยวเจ้าถิ่นเอาปืนไล่ยิง หรือมันจะตามมาเอาของ ใช่ไหมเฮ้ย สร้างบ้านบนหินก็ดีนะ สร้างบ้านบนหินก็ดีเหมือนกัน แต่ไม่เอาอ่ะ ลงมาสร้างข้างล่างดีกว่า อุ๊ย โอ้โห เลือดออก You can place that here. อ๋อ ไม่สามารถวางได้ ทำไมอะจะวาง ไม่ให้วางก็ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่วางก็ได้ อืม เดี๋ยวเราไปหาที่วางดีกว่านะ เออ วางบ้านก็วางแถวนี้ก็ดีนะ เนี่ยวางบ้านวางแถวนี้ก็ดีเหมือนกัน แต่มันจะมีคนเห็นน่ะ อ่ะ วางแบบนี้แล้วกันครับ เนี่ย บ้านเอียงๆอย่างนี้สร้าง สร้าง เอ่อ ความไม่ ไม่ ไม่ ไม่เหมาะสำหรับการเข้ามานะครับ เพื่อเป็นการหลอกล่อนะครับ ไม่ให้คนเข้ามาบ้านเรา โอเคครับ แล้วก็ครับ ต่อไปครับประตูนะครับ มาปิด <coughs> มีอาหารไหม ก็เดี๋ยวอาหารทำแคมป์ไฟ โอเค ได้เตาเผามาอันนึงนะ ไม่ผมว่าบ้าน แนวบ้านมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ไม่เป็นไรครับ เราสร้างบ้านก็เอียงเอียงไม่เป็นไรครับ สร้างบ้านตามแนวเขาต้องตามต้องเอ่อทำใจครับ เอาไม้ไปเผาแร่ดีกว่า วางไม้ไว้ตรงกลาง เอาเหล็กใส่ แล้วก็จุดไฟ แล้วก็ประตูมาปิด โอเค ล็อกรหัส แชงล็อก ใส่รหัสไปมั่วๆครับ เดี๋ยวมาเปลี่ยนนะครับ นะ เพราะว่าคนดูไม่รู้ว่าเซิร์ฟเวอร์ เซิร์ฟเวอร์อะไรนะครับ ทำให้เราสามารถ เอ่อ ใส่รหัส เอ้ย ไม่ตอนเข้า ตอนเข้ามามันก็บอกไม่ใช่เหรอ ไม่เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนรหัสเอานะ โอเค โอเค ได้แคมป์ไฟมานะครับ แคมป์ไฟ แคมป์ไฟมาวางตรงนี้ เฮ้ย วางดิ โอเค แล้วก็เตียง sleep bag กล่องนอนนะ เอ้ย ไม่ใช่ ถุงนอน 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 ครับ เราก็วางเตียงไป วางตรงไหนดี วางตรงนี้แล้วกัน เอ๊ะ ทำไมมัน เออ น่าสว่างครับ สว่างครับ นะ โอเค อ่ะ เก็บก่อนครับ เดี๋ยวมาเจอกัน part หน้าครับ อุ้ย ทำไมมันเก็บไม่ได้ โอเคครับ ไว้เจอกัน part หน้าครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ